สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาชมพระกันนะครับผมนะ วันนี้ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะผมนะ เนื่องจากว่า พระผมหมดนะฮะ หลังจากชุดนี้แล้วนะครับผมนะ ที่ลงไปเมื่อ วานนี้ก็หมดนะ หมดเกลี้ยงเลยนะครับผม อันนี้เป็นพระชุดใหม่นะที่ผมเอาเข้ามานะ แล้วก็เดี๋ยวได้ชมกันนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อ่าใครสนใจพระชุดนี้นะครับพี่นะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะครับ ส่วน ไลน์ ไอ ดี นะครับผมได้ลงไว้นะครับ ทางด้านหน้าของ YouTube แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ สนใจองค์ไหนก็ทักทายบอกกันมา เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกก่อนนะพี่นะ องค์แรกนี่เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชาย ซึ่งเป็นพิมพ์นิยม อ่าเป็นพิมพ์ขี้ตาที่นิยมที่สุดในรุ่นในในพิมพ์นี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมเนื้อหากัน วันนี้ผมบอกเลยพระดูค่อนข้างที่จะง่ายทุกองค์เลยนะพี่นะ เพราะว่า อ่าต่อไปเนี่ยผมพยายามจะคัดพระที่ดูง่าย ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะได้ชมกันนะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผมอย่างแรกเลยนะ อ่าชายตรงนี้ก็อาจจะสึกไปหน่อยนะ อันนี้พิเศษหน่อยนะฮะมีสร้อยสังวาลนะฮะมีสร้อยสังวาล พิมพ์ขี้ตาห้าชายเนี่ยส่วนมากก็จะพบเจออ่าสังวาลเนี่ยน้อย นะส่วนมากจะเจอ สังวาลในพิมพ์สามชายนะหาดู อันดับแรกเลยนะคือเม็ดขี้ตาขออนุญาตขยับไฟนะ อันดับแรกเนี่ยคือเม็ดขี้ตา เม็ดขี้ตาเนี่ยชัดเจนเลยนะใน ดวงตา ด้านซ้ายนะดวงตาด้านซ้าย มีเม็ดขี้ตานะดูคราบเบ้านะพี่นะพระแบบนี้นะครับทำไมเนื้อหาถึงเป็นแบบนี้นะผมบอกก่อนนะ หนึ่งขี้ตาเนี่ยต้องมีหน้าแข้งที่เต็มนะเนื้อหาแบบนี้คือพระที่ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะพี่นะไม่มากนะ ไม่มาก พระโดยรวมนี่ถ้า คนดูพระไม่เป็นเนี่ยจะรู้เลยว่า เก่าถ้าคนดูพระเป็นจะรู้เลยว่าดูง่ายนะเข้าใจภาษานี้นะ คนดูพระไม่เป็นมองดูก็รู้ว่าเก่า แต่คนดูพระเป็นมองดูก็รู้เลยว่าดูง่ายมันจัดเลยนะองค์นี้นะฮะมันจัดเลย สุดยอดนะองค์นี้ นะดูเอานะพี่นะ พระน้อยนะเดี๋ยวจะให้ดูพระสักองค์ละองค์หนึ่งประมาณสามนาทีสี่นาทีนะ ก้นก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก้นแต่งนะก้นแต่งก็คืออาจจะมีทั้งหยอดแล้วก็มีทั้งเรียบนะหรือว่ามีทั้งเรียบไปเลยนะครับผมนะตามที่ผมได้เคย ได้บอกกับ เอฟ ซี ไว้นะครับผมนะ อ่า สวยงามนะ สวยงามสำหรับองค์นี้นะ อ่ะ อีกหนึ่งองค์ อันนี้ไม่ใช่องค์เมื่อวานนะครับผมนะ ไม่ใช่องค์เมื่อวานนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าใช่องค์เมื่อวานไหมแคปไว้ได้เลยนะพี่นะ แคปไว้แล้วย้อนกลับไป นะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เยวันนะผมนะ อันนี้เป็นพิมพ์เยวัน อ่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นตาพระอินทร์ อันนี้จะอันนี้จะเป็นตาพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เบ้าตาด้านขวาจะสูงกว่าเบ้าตาด้านซ้ายนะฮะ เห็นไหม เบ้าตานะฮะ ไม่ใช่ดวงตา พิมพ์นิยมมือรองเนี่ยจะเรียกว่าพิมพ์บีนะ องค์นี้นะครับ ใครที่อ่าอยากศึกษาหลวงพ่อเงินนะ พิมพ์เยวันนะฮะ พิมพ์นี้จะมีอยู่ในหนังสืออ่าหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน ซึ่งออกโดยสมาคมพระเครื่องนะ พิมพ์นี้จะมีนะ อ่าดูรายละเอียดขององค์พระกันนะ เนื้อจะเก่าพุนๆแบบนี้นะฮะ ลายมุ้งขึ้นแบบนี้นะ เม็ดลงเม็ดแร่มาครบนะครับ เห็นไหม นี่คือการหล่อโบราณแบบชัดเจนนะพี่นะ หล่อโบราณจริงๆนะ หล่อโบราณจริงๆ ไม่ว่าส่องมุมไหนก็ก็น่ารักนะพี่นะ พระลายมุ้งมันขึ้นนะ ลายมุ้งมันขึ้น หลายๆคนเนี่ยพยายามหาพระที่เกิดขึ้นจากลายมุ้งทำไมถึงขึ้นลายมุ้งนะพี่ ลายมุ้งหรือว่าเม็ดทรายเนี่ยเกิดจากพระเก่าทั้งนั้นนะพี่นะ เกิดจากพระเก่าทั้งนั้น พระมีอายุ พระวันสองวันในลายมุ้งไม่มีนะพี่ พระแบบนี้คือมีอายุแล้วเห็นไหม เอาพระดูง่ายๆนะครับพี่นะ ชุดนี้ผมบอกว่า ชุดเนี่ยเมื่อหลายสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ทุกชุดที่ลงไปเนี่ย เป็นพระที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีเลยนะพี่นะ ผมถึงมีพระ มาลงน้อยในแต่ละคลิปนะ เพราะว่า ผมทั้งเดินสนามพระทั้งไปตลาดพระทั้งเหมาบ้านทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ย กว่าที่จะได้พระที่จะต้องจบเสียเงินจริงๆ ที่จะนำมาแบ่งให้กับ เอฟ ซี แล้วจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่ เพราะว่า ผมไม่ไม่สามารถที่จะลงพระอะไรก็ได้นะ คือพูดง่ายๆเลยว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะไปหยิบองค์น้นองค์นี้แล้วเอามาขายให้กับทุกๆท่านได้นะ คือมันต้องมีการคัดสรรในในในผลงานของตัวเองด้วยนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราขายสินค้าที่ไม่ดีไปนะมันก็อย่างว่านะฮะ มันก็ อ่ามันมันมันไม่เป็นในมาตรฐานของของตัวเองที่วางไว้นะฮะ อ่าอย่างนี้นะ ถือว่าเป็นพระที่ สวยนะ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะ ดูจากจมูกนะ จมูกก็ อ่าผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว แต่พระยังสวยนะฮะ ฟอร์มยังยังยังจัดอยู่นะ พิมพ์เยวันนี่เป็นพิมพ์นิยมบีนะ เป็นพิมพ์นิยมที่นิยมเล่นหานะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่เล่นหานะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่ององค์นี้แป๊บหนึ่งนะ ดูเท้าแป๊บหนึ่ง อ่ะ องค์นี้เป็นตาขีดนะเป็นตาขีดเดี๋ยวผมจะซูมในเรื่องของดวงตาให้ดูนะ ตาขีดดูยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะดูและสอนกันไปด้วยเลยนะผมนะ จะดูและสอนกันไปด้วยเลย ตาขีดนะ ระหว่าง ดวงตากับจมูกจะติดกันแบบนี้ ดวงตากับจมูกจะติดกันแบบนี้อันนี้เรียกพิมพ์ตาขีดนะฮะ ดวงตากับจมูกจะติดกันนะฮะ อ่ะ ดูอันนี้คือพระเก่านะพี่นะอันนี้คือพระเก่าเลี่ยม พร้อมใช้เลยนะเลี่ยมพร้อมใช้ เกล็ดก็ดีขึ้นนะฮะเกล็ดก็ดีขึ้นผมเห็นพระองค์นี้ผมก็รู้แล้วว่าใคร หลายๆคนน่าจะได้เป็นเจ้าของอยู่นะวันนี้น่าจะได้แย่งกันอยู่นะสำหรับพระพิมพ์นี้ ผมจะบอกว่าจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยมีกี่พิมพ์นะฮะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยอ่ะนับจากพิมพ์นี้ก่อนเลยพิมพ์ตาขีดนะพิมพ์แข้งติดนะพิมพ์แข้งตรงนะฮะ แล้วก็พิมพ์เท้ากระดกมีทั้งหมดสี่พิมพ์นะ เพราะฉะนั้นทุกพิมพ์สามารถแยกแยะรายละเอียดได้อย่างชัดเจนดูเนื้อโลหะก่อนนะ อันนี้คือขนาดอยู่ในกรอบพลาสติกนะพี่เห็นไหมสนิมหยกยังตามเข้าไปขึ้นเลยหรือขึ้นก่อนก็ไม่ทราบนะ อ่าดูก่อนนะ พระวันนี้ หน้าส่องหน้าค้นหาทุกองค์นะพี่นะ แล้วก็อ่าไม่แพงด้วยนะพระ ไม่แพงเก็บสะสมได้นะพี่นะ อ่ะอันนี้เป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะมีมาหนึ่งองค์นะเนื้อหานุ่มๆเลยนะอันนี้มีมาหนึ่งองค์อันนี้พลาดแล้วพลาดเลยนะ อ่าพลาดแล้วพลาดเลยองค์นี้ เนื้อนี่จะเป็นเหมือนถั่วตัดอะถั่วตัดตุ๊บตับอะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าหนึกนุ่มนะเนื้อหนุกนุ่มดูสบายตาดีนะพี่นะดูสบายตาดี พิมพ์โดยธรรมชาติอ่าเห็นเส้นใหญ่ลงไว้หนึ่งองค์นี่งอเลยนะพี่นะงอเลยอันนั้นก็คือพระเนี่ย มาตรฐานของพระจริงๆแล้วก็คือไม่ได้สวยงามอย่างอย่างอย่าง อย่างนั้นเสมอไปนะพี่นะพระสมเด็จบางองค์เนี่ยก็จะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวงองอนะฮะ ถ้าเจอสภาพแบบนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะถือว่าสวยแล้วนะ เห็นไหม ใส่ มวลทรงมวลสารเม็ดเล็กๆน้อยๆนะ เต็มไปหมดนะอันนี้คือ เราไม่มีหมกเม็ดนะพี่นะให้ได้เห็นชัดๆเจนแบบนี้เลยนะ ให้ได้เห็นชัดเจนแบบนี้สนใจก็ สายตรงมาได้เลยนะเกตทะลุซุ้มเลยนะเนี่ยฮะ อืม สวยสวยจริงนะพี่นะสวยจริงวันนี้พระ อ่าอาจจะเยอะกว่าเมื่อวานนะพี่นะอ่ะอันนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะอันนี้ผมต้องเรียนกับเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะพี่ อ่าผมบอกนะว่าพระองค์นี้ หนึ่งพัน สองพัน อย่าได้คาดหวังนะพี่นะอย่าได้คาดหวัง พระองค์นี้ผมเช่ามา ผมบอกผมเช่าสมเด็จองค์ผมเช่าอันเนี้ย พิมพ์ประภามณฑลรัศมีเนี่ยผมเช่ามานะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในเกณฑ์ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะ เพราะฉะนั้นขอกำไรผมเล็กน้อยผมขายนะพี่นะองค์นี้นะ กฎเกณฑ์ในการดูเดี๋ยวจะให้ดูนะพี่นะพระ มือผมมันไม่นิ่งนะ เห็นไหม เนื้อของพระเนี่ยเป็นเนื้อสองโซนแล้วนะมีทั้งอ่า เกล็ดกระดี่ขึ้นนะ พวกอ่ามณฑลต่างๆพวกเส้นต่างๆคมชัดเจนนะพระ ผ่านการใช้มานะพี่นะเพราะว่าอาจจะมีคราบเหงื่อไคลต่างๆนะที่อยู่ตามซอกขององค์พระ นะแล้วพระใช้มาเนี่ยรอยจงรอยจานก็จะเห็นนะพี่ลายมุ้งเนี่ยขึ้นเป็นอย่างหลวงพ่อเงินเลยนะขึ้นอย่างหลวงพ่อเงินเลย เนี่ยอาจจะมีรอยจานเล็กน้อยด้วยซ้ำไปนะแต่เพียงแต่ว่าอาจางนะ องค์นี้เป็นองค์ห่วงของผมเลยนะเป็นองค์ห่วงผมเลย นะ ครั้งหนึ่งนะผมองค์นี้เคยมีคนให้ผมราคาที่สูงมากนะแต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ออกตลาดพระนะ คือไม่ไม่ไม่ได้ออกเอาพระไปวางขายมากกว่าคือไม่ได้เอาพระไปวางขาย คือขายทางออนไลน์มากกว่านะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ถามผมได้นะ ผมก็ยินดีแบ่งนะในราคาที่อ่าผมมองว่ามีกำไรสมเหตุสมผลผมก็ขาย อ่าถ้าดูแบบนี้คือดูง่ายเลยนะดูง่ายสุดๆองค์นี้ผมบอกว่ามีช่องว่างราคาให้ทุกองค์นะพี่นะพระเนี่ยที่ผมขายเนี่ย มีช่องว่างในราคาในหมายความว่ายังไงหมายถึงว่า ผมมีช่องว่างราคาในการที่พี่จะเอาไปขายนะหรือเอาไปไปออกต่อเนี่ยอ่ะ อันนี้แหวนหลวงพ่อเงินเอ้ยหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะอันนี้ให้ดูก่อนนะพี่นะ เป็นเงินนะเป็นเงินทั้งวงนะตัวเงินตัวเรือนเนี่ย ตัวแหวนเนี่ยเป็นเป็นเงินนะอันนี้เป็นลงถมนะลงถมทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะ หายากสุดๆนะหายากสุดๆคือผมก็ไม่ได้เอาไม่ได้เอาขายสักทีนะไม่ได้ เอามาลงตั้งนานแล้วนะ ดูแหวนเก่านะแท้ดูง่ายพี่แบบนี้นะผมบอกเลยว่า หาถ้าจะหาสวยๆแบบนี้มาคล้องมาใช้ในตอนนี้ คงไม่มีนะพี่นะไซส์ก็น่าจะประมาณผมใส่ ผมใส่แหวนเนี่ย ถ้าเป็นนิ้วกลางผมผมใส่ประมาณเจ็ดสิบนะไซส์เจ็ดสิบองค์นี้ใส่นิ้วก้อยผมได้นะ แต่ผมเป็นคนตัวใหญ่อยู่อะนะ อ่าสวยๆเดิมๆกันเลยวันนี้นะ หายากนะพี่นะลงถมแบบนี้นะหายากนะส่วนมากเราจะเจอแต่ อ่าลงถมที่ข้างขีดนะลงถมข้างไม่ ด้านข้างไม่ลงถมนะอ่าอันนี้พระพุทธชินราชอินโดจีนนะ พระเกจิ ดังของเมืองพิษณุโลกดูก่อนนะพี่นะดูความเก่าก่อนนะพี่นะแล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายขององค์พระนะองค์นี้พระช้ำ พระช้ำไปหน่อยองค์นี้นะแต่ผมมีราคาให้ทุกท่านนะพี่นะมีราคาให้ทุกท่านนะพระช้ำแล้วก็อ่าตรงนี้ก็ อย่างนี้อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นตำหนินะพี่นะเป็นตำหนิก็คือเขาไม่ได้อุดก็อย่างนี้ก็ซื้อไปแล้วก็ใช้ อ่าขี้ผึ้งนะขี้ผึ้งของ หลวงพ่อต่างๆอุดสักหน่อยนะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหล่อแบบนี้นะแต่ขอให้เป็นพระดูง่ายแบบนี้ก็พอนะพี่นะพระดูง่าย แต่ว่าเพียงแต่ว่าพระเนี่ย อาจจะไม่สวยเรื่องการหล่อนะแต่ผมก็ซื้อมาในราคาที่อ่าไม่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 ตึงเกินไปนะแล้วก็ สามารถแบ่งให้กับสมาชิกได้ในราคาที่มันสมควรนะในราคาที่สมควร ดูก่อนว่าพระเก่าดูง่ายนะพี่ ฮะ <coughs> อ่ะเอาความชัดเจนให้ดูนะฮะ พระวันนี้แท้ดูง่ายหลายๆองค์เลยนะพี่นะหลายๆองค์เลย พระที่อาจจะดูแล้วแบบ ต้องควักเงินซื้อนะยอมควักสตางค์จ่ายต้องเป็นพระที่มีเนื้อหาแบบนี้นะฮะ น่ารักจริงๆนะฮะ อ่ะ เกจิดังแห่งเมืองกำแพงเพชรนะพิมพ์ใหญ่นะ ซุ้มกอนะ บอกเลยว่าองค์นี้ถึงจะกระเทาะกระท่อนกระแท่นแต่บอกเลยว่า <coughs> สวยหน้าตาติดคมชัดขอโทษนะที่ไอนะพี่นะเพราะว่า สุขภาพร่างกายกำลังพักฟื้นอยู่ช่วงนี้นะ อ่าดูนะมีลูกตานะ วิบวับเลยนะดูเนื้อหาสาระนะผิวสองชั้นนะพี่นะบ่งบอกว่าเป็นคราบกรุนะ อันนี้เป็นภาพกรุ พระกำแพงมีกูไว้มึงไม่จนนะพี่นะเขาบอกไว้อย่างนั้นนะเห็นนะมี อ่าแร่มะขามนะ เขาบอกสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้นะ พระรอดนุ่มหนึกในคล้ายสีผึ้งนะผงสุพรรณต้องตา ดูไว้ดูไว้ดูไว้อ่ะ เนี่ยอ่ะดูแร่ต่างๆนะพี่นะอันนี้ผมหมุนรอบองค์เลยนะ หมุนรอบรอบองค์เลยดูไว้ คัดสรรมาอย่างดีนะพี่นะคัดสรรมาอย่างดีพระ ส่วนมากเนี่ยผมก็จะเป็นแบบเนี้ยมีพระเนี่ย สองวันสามวันมีพระมาไลฟ์มีพระมาโชว์ บางครั้งสองวันสามวันหายไปที่หายไปไม่ใช่แล้วพี่ ต้องไปรวบรวมวิ่ง รถเผาแทบขาดวันหนึ่งนะกว่าจะรวบรวมเอามาให้สมาชิกได้ได้ได้ดูพระนะ อ่ะองค์นี้ไม่ซ้ำสักองค์นะพี่นะก่อนอื่นนะอธิบายนะอ่ะอธิบายหลายๆรอบก็อธิบายอีกนะ เส้นบังคับพิมพ์เส้นนี้นะ ต้องมีในหลวงพ่อเงิน พิมพ์จอบใหญ่นะต้องมีนะ องค์นี้ไม่มีตีเก๊ได้เลยครับนะ ถ้าเส้นนี้ไม่มีให้ตีเก๊ได้เลยนะและการแยกสองพิมพ์กับหนึ่งพิมพ์อ่าพิมพ์สองชายกับหนึ่งชายดูยังไงนะดูจากชายด้านล่างนะฮะชายด้านล่างถ้าไม่มีถ้า ถ้ามีเส้นขาดแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยขาดเขาเรียกว่าพิมพ์สองชายนะถ้าเกิดว่า เส้นจีวรด้านล่างหรือจีวรด้านล่างติดกันอันนั้นเขาเรียกว่าพิมพ์หนึ่งชายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือพิมพ์หนึ่งชายกับพิมพ์สองชายนั้น แยกกัน ออกได้ง่ายโดยชัดเจนเพราะรูปลักษณะของพิมพ์นั้นแตกต่างกันนะฮะ ก็นิยมทั้งคู่นะพี่นะนิยมทั้งคู่ถ้าจะเป็นจอบใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์สองชายหนึ่งชายนิยมทั้งคู่ อ่า เนื้อพระเหลืองอมเขียวแบบนี้ดูโคตรง่ายนะพี่นะ การแต่งบุ้งแต่งตะไบสมัยก่อนเนี่ยยังสวยงามนะปากปิ๊งเนี่ยจบสวยๆเลยนะ อ่าปากปิ๊งเนี่ยจบสวยๆเลยนะน่ารักนะองค์นี้นะ เอาไม่แพงนะพี่นะศูนย์เก้าห้าสี่ห้าหกศูนย์สองเก้าแปดนะพี่นะอามาดูพระองค์สวยๆงามๆกันต่อพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย เอกลักษณ์เลยนั่นก็คือเม็ดขี้ตา เอกลักษณ์ต่อมาคือปากยิ้ม ใคร ถ้าใครอยากจะศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเนี่ยแล้วยังไม่ทำความเข้าใจนะ อนุญาตนะผมผมจะทำมือนิ่งๆไว้เลยนะพี่ หนึ่งสองสามพี่แคปเลยแคปหน้าจอผมไว้ แล้วไปเปิดหนังสือหลวงพ่อเงินซึ่งเป็นหนังสือพระที่เป็นหนังสือมาตรฐานนะฮะ อย่าไปเอาเล่มละร้อยสองร้อยมาเปิดนะ ไปเอาเล่มละเป็นพันหลายๆพันมาเปิดนะท่านจะเห็นว่าพิมพ์นี้ มีลักษณะเหมือนกับหนังสือทุกๆเล่มที่เป็นหนังสือมาตรฐานนะฮะ ดูข้างดูขอบนะฮะพี่นะดูความเก่า นะฮะไม่ว่าจะเกิดอ่า สนิมแดงๆนะสนิมแดงๆอ่ะมีให้เห็นนะมีให้เห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นคราบเบ้าต่างๆถึงแม้พระจะผ่านการใช้งานมาแล้วแต่อายุของพระนั้น ตอบโจทย์ในองค์ของพระทุกอย่างนะพี่นะพระพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะผมบอกเลยว่าองค์นี้ ค่อนข้างจะสวยแล้วค่อนข้างจะโหดเลยนะ ดูไว้เลยฮะดูไว้เลยองค์นี้ น่ารักจัดนะพี่องค์นี้ พระพิมพ์ขี้ตาไม่มีองค์เก่าเลยแม้แต่องค์เดียวนะพี่นะไม่มีองค์เก่าเลยแม้แต่องค์เดียวนะเป็นองค์ใหม่ทั้งหมดนะฮะ นี่ฐานสวยมากนะ อ่าใต้ ใต้ฐานสวยนะก้นสวยเลยนะดู ผมก็อายเล็บเหลือเกินนะไม่ได้ตัดเล็บเลย ดูปากยิ้มนะดูเนื้อนะฮะ นี่ไม่อายไฟด้วยนะพี่นะไม่อายไฟ บอกเลยว่าเนื้อหาสาระขององค์พระองค์นี้ ไม่ซื้อไม่หาพรุ่งนี้ก็ไม่มีแล้วพี่นะผมบอกเลยว่าวันนี้ใครพลาดเสียใจด้วยนะผมนะวันนี้ใครพลาดเสียใจด้วย อ่าอันนี้ พิมพ์ทรงพิมพ์ทรงเนี่ยเป็นหลวงพ่อทานะ แต่ผมไม่แต่ผมว่า น่าจะไม่ใช่หลวงพ่อทานะน่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรอีกสักอย่างหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้นะแต่องค์เนี้ยพระแท้แน่นอนนะพี่นะเป็นพระแท้แน่นอน นะ เอาเป็นว่าผมจำไม่ได้นะแต่ถ้าใครจะถามผมเนี่ยเอาเป็นว่าพระที่อ่าคล้ายๆหลวงพ่อทาเนี่ยเอานี่อันเอานี่อันไม่ ไม่แพงนะพี่นะเอาเอาไม่แพงนะเป็นพระแท้นะแต่เขาก็เล่นกันหลายพันอยู่นะครับเขาเล่นหลายพันน่าจะเฉียดหมื่นอยู่นะ ใครอยากได้เนี่ยเอาไปถูกๆนะไปคล้องใช้กัน นะ พระดูง่ายนะพระดูง่าย พระเนี่ย บางคนบอกว่าพระ ดูยังไงก็เหมือนกันนะพี่นะ เก๊แท้ดูยังไงก็เหมือนกัน ผมบอกว่าพระเนี่ย พระแท้เนี่ย ดูไม่ยากนะพี่นะแต่ที่ดูยากคือเราดูไม่เป็นนะ พอเราดูไม่เป็นมันก็ยากไปหมดอ่ะสีชายผิวหิ้งกับสีชายผิวเปิดนะเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นผิวผิวผิวเปิด อันนี้เป็นผิวหิ้งนะพิมพ์เดียวกันเป๊ะนะ พิมพ์เดียวกันเป๊ะ ราคาผิวเปิดกับราคาผิวหิ้งต่างกันไหมต่างกันนะครับผมนะ อ่าดูก่อนนะอ่ะ สาแดงสนิมแดงอ่ะดู ดูเอาเนี่ยอ่ะแดงแดงมี บางคนอยากได้แดงสนิมแดงนะอันนี้มีทุกอย่างนะพี่นะ ส่วนที่สูงจะเปิดนะจากที่ผมเคยอธิบายแล้วนะ ส่วนไหนในร่างกายของขององค์พระที่สูงมักจะเปิดและโดยส่วนมากแล้วมักจะเป็นจมูก กับหน้าผากนะเห็นไหม องค์นี้ผมบอกเลยว่า แข็งหน่อยนะราคาแข็งหน่อยแดงทั้งองค์ นะแดงทั้งองค์เขียวทั้งองค์นะ นี่ อ่ะรูหลุมนะรูหลุม อ่าดูไว้แดงทั้งองค์ รูหลุมนี่คือคือจะมีนะในในในพิมพ์ขี้ตาเนี่ยเนี่ยนะ นะรูหลุมเนี่ยด้านเนี้ย นะ ผมจะบอกเลยว่าจะมีในในในพิมพ์ขี้ตา แต่ตื้นลึกหนาบางอาจจะเกิดจากบางองค์นะฮะดู องค์นี้พี่ โคตรรักเลยนะ เห็นปุ๊บนี่โอ้โห ห่วงจัดเลยองค์นี้จริงๆนะพี่นะองค์นี้ไม่น่า จะเก็บเข้ารังตัวเองแต่ก็ พระก็พอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี ก็แล้วกันนะพี่นะพระแบบนี้ อยากให้ทุกท่านเป็นเจ้าของครับพี่นะผม ผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นทั้งเซียนแล้วก็เป็นทั้งผู้ค้าพระด้วยแล้วก็เป็นทั้ง อ่าทั้งกรรมการตัดสินต่างๆหลายๆอย่างนะผม ถามว่าผมดีใจไหมดีใจนะที่ได้ที่ได้มีโอกาสให้แบ่งปันให้กับทุกท่านนะเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะ ผมไม่มีเก็บไม่เป็นไรหรอกพี่นะ เผยแพร่บารมีของ อ่าหลวงพ่อท่านนะ สุดจริงนะสุดจริง โหชมนานเลยนะองค์นี้สุดจริง หลายๆท่านก็ถ้าเป็น เอฟ ซี ผมก็เห็นแล้วก็น่าจะน่าจะทราบดีนะครับว่าพระ องค์เมื่อสักครู่นี้สุดจริงๆนะสุดทุกองค์เลยนะฮะตั้งแต่องค์นี้มาแล้วนะฮะตั้งแต่องค์นี้มาแล้ว ทุกองค์เลยวันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นพระ ที่ดูค่อนข้างจะง่ายนะพี่นะก็ถ้าใครพลาดวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่าอ่าน่าจะหายไปจากในไลฟ์สักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะเนื่องจาก ผมต้องหาพระมามาเติมมาเสริมนะซึ่งตอนนี้ผมไม่มีพระจริงๆนะฮะ อ่าเอาเป็นว่าใครสนใจพระชุดนี้นะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะผมนะ อ่าหมายเลขเดิมนะหมายเลขเดียวบัญชีเดิมบัญชีเดียวสำหรับใครที่เคยซื้อขายกับผมแล้วนะครับผมนะอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ